วิถีชีวิตของชนเผ่าลาหู การดำเนินชีวิตของชนเผ่าลาหูนะคะ ชนเผ่าลาหูจะ ทำเกษตรกรรม จะมี ใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ชนเผ่าลาหูมีขนบธรรมเนียม ประเพณี ภาษา การแต่งกาย ที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองค่ะ
สำหรับประเพณีกินวอนะคะ ก็จะมีการเต้นจะคึการเต้นจะคึก็จะเต้นกันในตอนกลางคืน คืนสุดท้ายนะคะ ก็เขาก็จะเต้นกันถึงเช้าค่ะ
Geh taꞈ caˉ hkeuˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ lehˬ, le k'o.
นี่ก็คือบ้านของชนเผ่าลาหูนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองฝากก็คือ ที่นอนแล้วก็ที่ดูทีวีกับห้องครัวค่ะ
ก็คืออาหารหลักของ ชนเผ่าลาหูนะคะ ก็คือน้ำพริกมูเซอร์ค่ะ
สารคดีชีวิตเด็กดอยชิ้นนี้ทำขึ้นโดยน้องๆนักเรียนบ้านวนานหลวงจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่น้องๆต้องการนำเสนอวิถีชีวิตของเด็กบนพื้นที่สูงที่ใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและวัฒนธรรมประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ที่มีทั้งกลุ่มชาติพันธุ์ลาหูไทยใหญ่และกะเหรี่ยงและคนในพื้นที่ชุมชนที่อยากให้ใครหลายคนได้รู้จักและเข้าใจในวิถีชีวิตของพวกเขาผ่านในโครงการ Miracle of Life
ในโรงเรียนหนูก็จะมี4ชนเผ่าค่ะ มีมูเซอร์ กะเหรี่ยง ไทยใหญ่ และก็คนพื้นเมืองค่ะ ภูมิใจที่ ได้ออกตามสื่อต่างๆค่ะ เช่นได้ออกตามทีวี แล้วก็ได้เผยแพร่ทางโลกอินเทอร์เน็ตค่ะ เพื่อให้ผู้อื่นได้รับรู้การใช้ชีวิตแบบคนบนดอยค่ะ
สำหรับกิจกรรมเพื่อสังคมในท้องถิ่นอย่าง Hello Massage เป็นโครงการที่น้องๆนักเรียนจากโรงเรียนถนนหักพิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์มีแนวคิดในการสร้างการมีส่วนร่วมในสังคมผู้สูงอายุด้วยการจัดกิจกรรมการนวดแผนไทยโดยน้องได้เลือกการนวดเท้าในพื้นที่กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลถนนหักเพื่อให้กำลังใจและให้บริการแก่ผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงนอกจากนี้ยังมีการทำความสะอาดบ้านเรือนมีกิจกรรมสันทนาการให้ความบันเทิงในชุมชนอีกด้วย
ต้องขอขอบคุณโครงการ Miracle of Life ค่ะที่ทำให้เราได้มีโอกาส ทำโครงการนี้ขึ้นมา เพราะว่าเมื่อก่อนเราไม่กล้าที่จะแสดงออกในการลงไปช่วยเหลือสังคม เมื่อมีโครงการนี้ขึ้นมา แล้วก็มีเงินสนับสนุนในเบื้องต้น เราจึงริเริ่มโครงการอย่างจริงจังขึ้นค่ะ แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก หน่วยภาครัฐและเอกชนนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของงบประมาณ ด้วยค่ะ
โครงการ Miracle of Life เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้เด็กได้พัฒนาตนเอง จุดประกายพัฒนาทักษะให้เกิดศักยภาพที่สูงขึ้น และยังเป็นการสร้างประโยชน์แก่ชุมชน ผลการดำเนินงานภายใต้กรอบแนวความคิด Shift and Share ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ประสบความสำเร็จ ได้พัฒนาเสริมสร้างพฤติกรรมเชิงบวกให้กับเยาวชนแล้วกว่า 23,000 คน ในพื้นที่กว่า 50 จังหวัดทั่วประเทศ